ความตั้งใจครับก้องกับเกมนัดนี้ครับ
ก็ ทุกคนก็คงตั้งใจเพราะว่าเป็น ทุกคนก็ยังไม่ได้เคยสัมผัสในเกมสองเกมแรกก็ ทุกคนก็หวังที่จะโชว์ฟอร์มให้ดีแล้วก็เพื่อจะยึดตำแหน่งตัวจริงในในแมตช์ต่อไปด้วยครับ
พี่โก้กำชับอะไรกับก้องเป็นพิเศษไหมครับที่กับการต้องทำเกมริมเส้นเพื่อเจาะฟิลิปปินส์ครับ
จริงๆเขาเขาก็บอกทั้งทีมว่าไม่ประมาทคืออยากให้เล่นไปตามเกมมากกว่าเพราะว่า ฟิลิปปินส์ต้องการที่จะมาแต้มกับเราอยู่แล้วแล้วก็พยายามหาจังหวะหาช่องโต้กลับให้ไวไปพวกนี้ครับ
ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างชุดนี้ครับจะมีปัญหาไหมเพราะว่าเราไม่ได้ลงเล่นเกมเรามีการปรับจูนอะไรกันนะครับกับ
ก็ชุดนี้ส่วนใหญ่เมื่อสองปีแล้วก็เล่นด้วยกันมาตลอดเป็นตัวหลักของซูซูกิครั้งที่แล้วอยู่แล้วครับก็คงไม่มีปัญหาแล้วก็ เราได้ซ้อมด้วยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วก็ก็คาดว่าจะไม่มีปัญหาอาจจะ ทำเกมได้ดีด้วยซ้ำไป
แต่พูดถึงว่าเกมสองปีก่อนเจอฟิลิปปินส์ที่บ้านของเราครับสำหรับตัวเป็นความ แตกต่างอะไรไหมครับ
ผมว่าครั้งหน้าครั้งนี้มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็พยายามทำให้มันได้แล้วก็พยายามทำประตูให้ได้เหมือนเดิมเพื่อสามแต้มสำหรับทีมชาติไทยครับ โอเคครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับก้อง